Let's go! Do you stand up? You can do it all by yourself. Let me see you do it.
สวัสดีครับผม meengamer นะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่109 Shop X นะครับก็ วันนี้นะครับผมจะมาแจกรถเวฟ125ปาวานนะครับ ก็คือ นี่เลยนะครับนี่ เป็นไงเป็นไง นี่ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมมันเป็น two-tone นะครับสีน้ำเงินกับสีแดงนะ ก็คือ ผมทำตามรถเพื่อนนะครับ ก็คือเพื่อนผมอ่ะเขาไปทำรถมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะครับสลับเฟรมกันนะ <laughs> ผมเห็นมันจ้าบดีนะครับผมก็เลยเอามาทำเป็น mod เลยนะครับ ก็ จ้าบจริงนะดูเลย เป็นแบบ two-tone นะครับผมว่า ชื่อรถคันนี้ก็ชื่อรถกัปตันอเมริกานะครับ <laughs> เพื่อนผมตั้งนะ โคตรจ้าบอ่ะ แล้วก็วันนี้นะครับหน่อยทุกคนเห็นอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปไหม นี่ ใช่แล้วครับทุกคน มันคือ DirectX เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ก็คือผมไปซื้อมาแล้วนะครับนี่เป็นไง โอ้โหแบบหน่วงเลยอ่ะ <laughs> ก็คือคอมผม ไม่แรงนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากซื้อมาเล่นก็คอมไม่แรงจริงก็ตามนั้นนะครับ โคตรหน่วงเลยนะครับเนี่ยดูดิโคตรหน่วงอ่ะ <laughs> เวอร์ชัน 2.0 นี่ก็ถือว่าแย่แล้วนะก็ถือว่าหน่วงๆหน่อยแล้วนะพอมาแถวเนี้ย มันอาจจะด้วย mod เยอะด้วยแหละนะครับแต่ว่า กับเวอร์ชันนี้มันไม่ใช่ไง ก็คือผมเดินไปตรงนู้นมันก็ยัง lag อยู่เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ lag ดิแบบหน่วงๆ lag ๆประมาณนี้นะครับ นะก็ตามนั้นนะครับถ้าเกิดคอมใครไม่แรงจริงก็ อาจจะเล่นไม่ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะ <laughs> นะครับก็ไปซื้อมาละ โคตรเจ๋งอ่ะ ก็ แค่นี้แหละนะครับ <laughs> มาบอกแค่นี้แหละนะครับก็ผมว่ามันสวยดีอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยให้ดูแบบพวกเงาสะท้อนอยู่ตรงเฟรมพวกอะไรอย่างนี้นะครับเอา เวลาเปลี่ยนพอดีเลยนะแล้วก็ให้ดูก้อนเมฆด้วยนะครับ เป็นไงโคตรสวยรีวิวหน่อยนะครับ <laughs> โอเคมา ก็มารีวิวรถกันต่อเลยนะครับมา ก็คันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นแบบ ประมาณว่าทรงตลออีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับมารีวิวกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวคราวนี้ใช้ มอดมุมกล้องแทนแล้วกันนะครับ คลิปที่แล้วใช้กล้องแล้วมันแบบ มันก็ดีอยู่นะแต่ว่า ใช้ mod ดีกว่านะครับมันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้ไงคือถ้าเกิดไปใช้กล้องอันนี้มันจะ เอาหันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอเคมารีวิวกันเลยนะครับผม เริ่มจากส่วนล้อนะครับล้อขอบ17นะครับ เอ้ยไม่ใช่ล้อขอบ17ดิเป็นล้อเดิมนะครับเปลี่ยนสีได้นะจานเจาะเป็นรูปตีนนะครับ แล้วก็เบรกเป็นสีทองนะครับ เบรกน่าจะ เบรกเดิมนะใช่ไหมวะ ใช่แหละเบรกเดิมนะครับนิชินนะ โอเค แล้วก็มาที่ส่วน ข้างบนกันบ้างนะครับบน แฮนด์นะครับผม นี่เป็นไงแบบเท่ๆเลยนะครับ ก็ผมก็เอาไปโมต่ออีกทีแหละนะครับ <laughs> นี่มีแบบพวกเข็มไม้พวกอะไรแบบครบชุดเลยนะครับ แล้วก็ตรงแฮนด์ก็ ปลอกแฮนด์ แบบ สมจริงนะครับ แบบไม่ได้แบบเรียบๆไงคือแบบมี ร่องด้วยนะครับ ก็เท่อีกแบบนะครับผม โอเค กลับมาก็มาดูเครื่องกันบ้างนะครับนี่ นะครับผมมาเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็มาดูที่ ท่อนะครับอันนี้เป็นท่อเดิมนะท่อเดิมนะครับน่า ผมก็มาแปลงเป็นคอไทเทนิดหน่อยนะครับ <laughs> แถมให้เพื่อนไง <laughs> แล้วเบาะนะครับก็เป็นเบาะเอกนาทองนะครับผมน่าตรงนี้ก็จะมี สติ๊กเกอร์แบบเป็นโมเดลเลยนะครับเวฟ 125i นะ ส่วนโช้คก็จะเป็นโช้ค ชัยโยนะครับอุ้ย นี่นะครับโช้คชัยโยนะ ล้อเนี่ยล้อเปลี่ยนสีได้นะครับนะ โอเคส่วนฝั่งนี้มีอะไรไหม โอเคฝั่งนี้ไม่มีนะครับโอ้โหรู้สึกแบบหน่วงมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็ผมจะทนเล่นนะครับ เพราะว่าผมชอบนะเวลาฝนตกอะไรแบบนี้ มันสวยนะครับ แล้วก็เวลาพวกถ่ายรูปอะไรแบบนี้มันก็ออกมาสวยนะครับสมจริงดีนะ ก็จะทนเล่นแล้วกันนะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลักๆผมก็โมแค่ ทำให้ล้อมันเปลี่ยนสีได้แล้วก็ เปลี่ยนสีเฟรมแค่นี้นะครับแล้วก็ เบาะด้วยนะครับประมาณนี้นะแค่นี้แหละนะครับผม โอเคมาเราไปดูท่าขับกันเลยนะครับ ขั้นแรกเปลี่ยนสีล้อกันนะครับผมนี่ เปลี่ยนสีได้จริงๆนะนี่เป็นไงสีฟ้าสีแดงสีอะไรก็ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะครับแต่ว่ารถเพื่อนผมมันเป็นล้อสีขาวไงนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำให้มันเปลี่ยนสีไม่ได้แหละแต่ว่าก็ เพื่อคนดูไงนะครับผมเลยทำให้มันมีแบบ option เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคถ้าขับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ตรงอยู่ นิดนึง <laughs> ถึงมันจะเลยๆหน่อยก็ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเวลาหมอบก็นี่จะเป็นท่าแบบนี้เลยนะ เป็นไงอุ้ยแขนมันอาจจะแบบ งอๆหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ อันดับแรกทำลูกเลยนะครับ เดี๋ยวนะ พอมาตรงนี้มันก็ไม่ได้แหลกนี่หว่า แต่ว่าตอนผมเทสตอนนั้นอะตอนที่ซื้อมานะครับ มันแหลกมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แหลกไม่แหลกก็แล้วแต่ชะตากรรมเครื่องนะครับ <laughs> วันนี้ คู่แข่งมีหรือไม่ มาแล้วนะครับคนหนึ่ง แข่งไหม เฮ้ยแข่งว่ะแข่งว่ะแข่งว่ะเอาดิ เฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆรถเก๋งก็มา <laughs> เอาละครับตอนนี้โอ้โหออกตัวนำเพื่อนไปเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กิติชัยกิติชัยว่าไง โอ้โหแรงนะครับ ลูก66ด้วยเป็นไง ตอนนี้นะครับ200อุ้ย300แล้วอุ้ย เขารอบขึ้นไวมาก แต่ก่อนคลิปนั้นเท่าไหร่วะคลิป เวฟ125หัวเถิกนะครับได้กว่าจะขึ้น300นี่ก็นานเหมือนกันนะ แต่เวฟปาวานคันนี้โอ้โหแรงมากนะครับ330แล้วทุกคนอุ้ย เฮ้ย มัวแต่ดูหลัง ไม่เห็นทางแล้ว <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะโอ้โห รถเก๋งเอาหายละ <laughs> มัวแต่ดูรถเก๋งเมื่อกี้โอ้เสียหลักอะไรก็ไม่รู้ลอยโคตรไกลเลย ถึงขั้นระเบิดกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้ย วันนี้ไม่มี XMAX หรอวะ <laughs> อยากเจอ XMAX อีกว่ะ แหมคลิปที่แล้วนี่แบบโอ้โห XMAX นี้ แดกเลยนะครับ แดก XMAX เลยแบบขาดลอยเลยอะแบบทิ้งฝุ่นเลยอะ โคตรชอบเลยนะครับ มาเดี๋ยวลองอีกสักรอบนะครับผมเฮ้ยอันนี้ตัวละครในไอเนี่ย GTA ภาคเก่าๆนี่ว่ะ เราฟังสัญญาณ บีบแต่นานยังไปก่อนละ <laughs> บีบแต่นานยังเลย ไปแล้ว โหรอบขึ้นไวมากทุกคน 240 250 260 270โอ้แป๊บเดียวจะ300ละรอบไวมาก นี่ขนาดทำลูก6เท่ากันนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยคู่แข่งเราโอ้โหหายไปแล้ว <laughs> คู่แข่งเราหายไปแล้วนะครับ โคตรแรง ประมาณ320 320ถึง330นะครับประมาณนี้ โอเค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  เชี่ยเกือบอีกแล้ว <laughs> ไม่มี numpad ที่มันลำบากอย่างเลยไม่รู้ว่าจะกดเบรก ABS ยังไงนะ โอเคลองอีกสักรอบไหมวะ อ่ะลองอีกสักรอบแล้วกันเฮ้ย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  โดนปล้นรถแน่ โอ้โหอย่านะอย่านะอย่านะรถเพื่อนนะรถเพื่อนนะ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทิ้งแล้ว คันหน้าเราโคตรแรงเลยนะครับ เราจะดูดตูดเขาได้หรือเปล่า มาคันที่สองคันที่สองว่าไง เฮ้ยแซงคันที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เฮ้ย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 โคตรแรง มาดิมาดิมาดิ โอ้ยเคโคตรแรง แซงมาแล้วนะครับทุกคน โอ้ยเอ๊ะคันที่แซงเราตอนแรกนี่หายไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยเหลือแต่เอ๊ะคนนี้นะครับ โอ้ยแต่เราก็จะแซงหายเหมือนกันนะ โอ้ยดูหน้าดิวะเดี๋ยวก็ชนอีก เนี่ยสุดแล้วอุ้ย330โคตรแรงแรงเกิน ทำไมขาไปมันได้280กว่าๆวะ แล้วทำไม ขากลับมัน ได้200เอ๊ะได้300วะ งงเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าเวฟ125ปาวานนะครับน่าโอ้โหรถเพื่อนผมนี่แรงจริงๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกทำลูกของผมมันก็แรงทุกคันแล้วแหละนะครับ <laughs> ถึงมันจะแปลกๆหน่อยก็เถอะนะครับเพราะว่า125หัวเถิกนี้กว่าจะขึ้น300นี่ก็นานเหมือนกันนะ ต้องเกือบแบบสุดทางจริงๆอ่ะมันถึงขึ้น300นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ย แป๊บๆก็ขึ้น300แล้วนะครับ300ต้อง30เลยเนี่ยโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับรถเพื่อนผมแรงอยู่แล้วนะครับ <laughs> อวยหน่อยอวยหน่อยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกรถอะไรก็รอติดตามนะครับผมโอเคไปละ